I hear you breathe, but I can't see if you're right here next to me. Something's wrong, wasn't it fun?
โอเคครับพี่2วันเต็มๆ
Is it now we're done?
ต่อวิดีโอที่3
You get dressed.
โอเคครับวันนี้ค่อนข้างมาค่อนข้างหลากหลายแล้วนะครับตอนนี้ ชุดกับชุดอะไรฮะกับชุดตัวทำฝารางตัววีนะครับฝารางตัววีรางระบายน้ำตัววีนี่แหละนะครับแรกๆมาก็จะเป็นลักษณะตัววีอย่างนี้เลยนะครับเป็นตัววีอย่างนี้เลยนะครับอันนี้ก็อีกไซส์หนึ่งนะครับ โอเคก็ได้รับความ เขาเรียกอะไรไว้วางใจครับจากพี่ๆช่างฐานลูกค้าของบ้าน NB ครับอย่างตัวนี้นะครับตัวโค้ง นะครับแบบของทชนะครับก็จะเป็นโค้งๆอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ไปลงบ่อพักที่เป็นตัว V แต่ว่าเห็นสังเกตเห็นนะครับมันจะเป็นโค้งๆอย่างนี้ซึ่งพี่ชื่อพี่หน่อยนะครับพี่หน่อยก็ได้สร้างให้ตรงนี้ครับเป็นโค้งอย่างนี้เลยนะครับโอเคอันนี้ก็ ร่วมออกแบบกับพี่หน่อยนะครับ พี่ช่างหน่อยนะครับซึ่งปากข้างตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของวางตัวแบบนะครับแล้วก็รีดตรงนี้ออกไปเลยนะครับตรงนี้ก็เป็นเรียบๆนะครับถ้าตามแบบก็อยู่ประมาณนี้ฮะ ประมาณ12เซนครึ่งนะครับอันนี้แบบของเขาก็ร่องนี้ก็12เซนครึ่งแล้วก็ curve พาโนรามานะครับตรงนี้มาเลยนะครับแล้วก็มาตรงนี้นะครับออกแรงดันนะครับแล้วก็ทางเราก็ทำด้ามให้ไปพร้อมตอนแรกผมว่าจะทำแฝงทำซ้ายขวาแต่ลองจับดูนะครับลองจับดูอันนี้ตัวด้ามนะครับตัวด้ามก็คือจับกระชับนะครับแล้วก็สามารถจับสองมือได้เลยนะครับเอาวางมืออีกอันหนึ่งนะครับ โอเคครับก็เนี่ยสามารถจับกระชับได้เลยนะครับด้ามที่เราตอนแรกก็ ผมมั่นใจว่าพวกพี่ๆอาจจะไม่สะดวกเรื่องด้ามนะครับเอาวางให้มันได้ระนาบครับวางระนาบอย่างนี้ ตอนจับดันก็นะครับจับดันไปได้เลยนะครับ รักษาหน้าระนาบตรงนี้ไว้นะครับแล้วก็ดันลองดันไปข้างหน้าครับดันประมาณนี้ครับ ก็คือรูดดันเอาดึงกลับถ้ามันไม่เรียบดึงกลับนะครับนี่แต่ว่ามันจะเป็นตรงนี้เลยนะครับ ส่วนการจะบังคับให้มันได้ทิศทางยังไงก็เดี๋ยวเทคนิคหน้าช่างหน้างานก็ทำเพิ่มเติมครับแต่ว่าสามารถที่จะปาดเป็นร่องตามแบบที่ส่งมาอย่างนี้ได้เลยนะครับโอเค แล้วในส่วนต่อไปนะครับถ้า หน้างานผมตั้งแต่นี้มาก็เริ่มรู้เลยครับว่าเนี่ยหน้างานโดยส่วนใหญ่นะครับร่อง V เนี่ยมันจะไม่ค่อยเท่ากันสักเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่แล้วหนึ่งอ่ะเป็นไปตามแบบที่แต่ละหน่วยงานแต่ละสังกัดที่เขาทำมาแล้วกันเนาะนะครับทีนี้ร่องแต่ละร่องอย่างหมู่บ้านจัดสรรก็จะเป็นร่องอีกร่องหนึ่งแหละนะครับแต่สามารถที่จะรีดให้เป็นร่องได้ไม่ต้องไปปั้นนั่งปั้นนะครับไอ้ตัวนี้จะเสียเวลามากนะครับก็ ถ้าฐานลูกค้าเก่าของเราของบ้าน NB ที่ใครเคยใช้นะครับเดี๋ยวส่งแบบมาเดี๋ยวเราช่วยผลิตให้นะครับไม่ต้องซื้อไอ้ตัวที่ราคาที่เป็นแบบ 4-5 พันเพราะมันแค่เป็นเหมือนลักษณะขูดเฉยๆอย่างนั้นก็แต่ถ้าใครถนัดแบบนั้นก็ใช้ไปนะครับมันก็ใช้ดีเหมือนกันแต่ว่าทางเราถ้าลูกค้ามองเห็นแล้วว่าเฮ้ยมันน่าจะ work มันน่าจะดีกว่าหรือว่ามันน่าจะ ถูก character กับลูกค้ามากกว่าก็ดีลกันมาได้นะครับโดยเพราะลูกค้าเก่าเราพร้อมทำให้ก่อนเสมอนะครับสำหรับลูกค้าใหม่ที่ไม่เคยคุ้นเคยกับ NB เลยอันนี้เราขอเน้นข้ามไปก่อนนะครับเราจะดูแลเฉพาะลูกค้าเก่าก่อนเนาะ โอเคครับดังนั้นอันนี้อีกตัวหนึ่งนะครับกำลังขึ้นนะครับซึ่งตัวนี้ แบบที่พี่เขาส่งมานะครับ กว้างทีเดียวนะครับกว้างถึง 1.20 เมตรนะครับ 1.20 เมตรปาดทีเดียวก็นี่ฮะ 1.20 เมตรแล้วตรงนี้ก็เป็นตัว V ตัวร่อง V นี้ก็ตามมาตรฐานทั่วไปนะครับก็ลึกอยู่ประมาณ5เซนนะครับ โอเคลึกอยู่ประมาณ5เซนนะครับ โอเค ถนนก็หนาพื้นก็หนาอยู่ประมาณสัก10-15 เซนก็อันนี้เราก็ยาวเลยนะครับ แต่ว่ากำลังขึ้นให้อยู่นะครับกำลังขึ้นโครงให้อยู่ แล้วก็เดี๋ยวจะส่งให้อีกทีหนึ่งซึ่งพี่เขาก็ดีไซน์มาให้ว่าเฮ้ยเนี่ยวันนี้ผมปาดอะเมตร 20แล้ววันหลังเนี่ยผมจะไปปาดแค่ประมาณสัก40-50 เซนทำบ่าประคองให้หน่อยได้ไหมได้ครับ เดี๋ยวเราออกแบบให้นะครับ ซึ่งชุดนี้ตั้งแต่เราทำมา2-3ชุด4ชุด อันนี้ชุดที่5แล้วนะครับ5ชุด5แบบ คือไม่ซ้ำกันเลยนะครับ โอเค ก็อันนี้ก็ตามรูปแบบรายการของลูกค้าแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ให้ดูครับเอาหงายท้องให้ดูหน่อยนะครับ อันนี้หงายท้องเอาอีกทางหนึ่งอีกทางหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขึ้นโครงให้ดูนะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้แข็งแรงแน่นอน ส่วนวันนี้อันนี้พร้อมส่งแล้วนะครับพี่หน่อยโอเคประมาณนี้ครับ ยังไงก็สนใจก็ทักทายเราเข้ามานะครับ แต่ไม่ต้องทักทายมาเยอะนะครับ น้องทำไม่ทัน โอเคพูดเล่นนะครับ ก็ยังไงก็สนใจก็โทรมาพูดคุยกันได้ก่อนนะครับ ส่งไลน์ทักทายกันมานะครับ บ้าน NB เครื่องมือช่างครับสวัสดีครับ